ครับ แต่งหนึ่งจั่นเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ สวยงามสวยงาม ก็ เป็นพันธุ์ทานผลแห้งนะครับ ก็ แต่ว่ากลายออกมารสชาติใช้ได้ครับ เดี๋ยวรอผลที่มันจะขยายขนาด หลังจากนี้ก็จะเป็นการดูแลนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะเจอปัญหา ฝนตกมาแล้วผลแตกเนื่องจากว่าการให้น้ำไม่สม่ำเสมอนะครับ ให้น้ำน้อยๆคือดินน้ำผ่านไปแล้วน้ำท่วมขังแล้วรากก็ดูดน้ำเข้าไปทำให้ผลแตกนะครับ ผลแตกนั้นก็ ชักร่องให้น้ำไหลผ่านนะครับวิธีง่ายๆ คือชักร่องให้น้ำไหลผ่าน ให้ระบายน้ำออกจากแปลงเร็วๆนะครับ หรือไม่ก็คลุมดินบริเวณรากนะครับ เพื่อป้องกันผลผลิตเสียหาย คลุม ป้องกันน้ำขังบริเวณนั้นนะครับ หรือไม่ให้น้ำตกลงในบริเวณรัศมีก้านใบ รัศมีนี่นะฮะ ฝนมามันก็จะเข้าในน้ำ นะแล้วก็ รอบๆนี้ก็ต้องชักร่อง หรือว่าทำโคกทำเนินบริเวณที่เป็น โคนต้นนะครับ ให้มันอยู่สูงกว่าในระดับที่น้ำมันขังนะครับ ถ้าน้ำมามันก็ไหลลงข้างล่างหมด การดูดซับน้ำก็จะได้ไม่เยอะครับ หนึ่งป้องกันคือปกปิดข้างบน ชักร่องออกไปนะฮะ อันนี้แต่งเสร็จแล้ว แต่งออกไปช่อนี้นะครับ แต่งออกไปก็ประมาณสัก6 กิโลได้ฮะ ถัง10 ลิตรเนี่ยฮะ น่าจะประมาณสัก6 กิโล กิโลได้ กิโล แต่งออก ที่เหลือติดจั่นอยู่นี่นี่ก็ประมาณสัก 7 กิโลฮะ6-7 โล 7-8 โล ออกจั่นปีแรกนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้มันผลนะฮะตั้งแต่ผสมเกสรจะใช้เวลาประมาณ 5 เดือนเก็บผลผลิตโดยประมาณนะครับ5 3 150 วันพันผลสุกหรือ550 160 วันโดยประมาณ ก็อันนี้มัน 3 เดือนละ นะผล 3 เดือนประมาณนี้ ก็เดือนที่ 4 นะครับ เดือนที่ 4 32 120 จากนี้ไปก็จะพัฒนาผลได้อีกสักน้อยหนึ่งนะครับ ให้น้ำพอดีพอดีนะครับ มันก็พัฒนาผลได้ขึ้นอีกบ้างเล็กน้อย หลังจากครบ 120 วันแล้ว ตอนนั้นก็จะหยุดพัฒนาผลแล้วนะครับ ผลจะหยุดพัฒนาแล้วก็จะกลายเป็น turning to ripen มาสู่การสุกของผลนะครับ เริ่มสุกก็ผลจะไม่พัฒนาแล้ว รอสุกอย่างเดียว อันนี้แต่งเสร็จแล้วเอาออก ตามขนาดนะครับ แต่งช่อ เพื่อความสวยงามแล้วแต่สไตล์นะครับ แต่แอดมินชอบความสวยงามแบบนี้ลองทำดูต้นของพี่เขานะครับ มาช่วยแต่ง <laughs> เก็บข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง นี่ครับ เหลืออีก2-3จั่นนี่นะครับ ก็ให้เจ้าของต้นมาแต่งเองแล้วกัน หรือจะไม่แต่งก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่ง อย่าเสียดายผลนะครับ อย่าเสียดายผลอ่อนแต่งออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะเสียใจภายหลังเนี่ยฮะมันแน่นเนี่ยมันก็จะสะบัดขั้วขาดนะครับหล่นลงไป แล้วก็ สูญเสียธาตุอาหารไปกับผลที่ร่วงนะฮะ เราจะสูญเสียธาตุอาหารที่เอามาบำรุงผลอื่นเนี่ยไปกับผลที่ร่วงที่มันหลุดไป และผลที่เล็กนะนั้นก็ควรจะตัดแต่ง ผลออกนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของผล นะ ถ้าเอาไว้หมดผลก็เล็กครับ เนี่ยก็ตัดแต่งออก อันนี้ก็ถือว่าเอาไว้เยอะเกินครับ แต่เนื่องจากว่าไม่ได้ปลูกขายนะครับปลูกกินกัน <laughs> ปลูกกินกันสนุกสนานนะฮะ ครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการแต่งช่อผลแล้วก็ดูแลผลจากนี้ในช่วงฝนที่กระโชกมาผลแตกนะครับ จัดการให้ดี เรื่องน้ำอย่างเดียวเท่านั้นครับ เรื่องน้ำให้ออกระบายออกให้ทันนะครับ ระบายออกให้เร็วให้ทัน นะถ้าระบายออกไม่ทันเนี่ยนะผลก็จะแตกครับ รากมันก็จะดูดน้ำ นะครับ มาเลี้ยงผลเนี่ยทำให้ผลโตอย่างรวดเร็ว ปรินะครับผลโตขยายผลอย่างรวดเร็ว เพราะ การดูดน้ำที่เข้ามาทางรากนะครับ เข้าสู่ต้นส่งสู่ผลโดยตรงนะครับ อย่าลืมชักร่อง ออกให้มันไหลลงแม่น้ำไปนู่นนะครับ อย่าให้มันขัง อย่าให้น้ำขัง การคลุมผลก็อีกอย่างนึงครับ น้ำจากด้านบน ใช้ถุง ที่มีกันน้ำได้นะครับ คลุมแต่ต้องให้อากาศถ่ายเทนะครับ คลุมตลอดนะครับก็ไม่ดีนะครับ คลุมตลอดไม่ดีต้องให้อากาศถ่ายเท แล้วก็กันแมลงด้วยกันแสงเพื่อความสวยงามไม่ให้น้ำโดนข้างบน แล้วก็ ให้อากาศถ่ายเทก็ถุงผ้าละวะผ้าไนล่อนนะครับ ผ้าเขียว ห่อนะครับ กันแมลง อากาศถ่ายเท กันแมลงกันฝนด้านบน กันน้ำที่มากเกินไปจากด้านล่าง ครับต้นน้อยแต่พูดเยอะหน่อย <laughs> สวัสดีครับ